สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips ก็มีเมนูขนมที่ทำง่ายๆมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำเค้กกล้วยหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ ใช้กล้วยหอมสุก 300 กรัมค่ะ กล้วยยิ่งสุกงอมก็ยิ่งหอมอร่อยนะคะ แล้วก็จะได้ความหวานจากกล้วยด้วยค่ะ บดกล้วยให้เละก่อนนะคะ สูตรนี้จะใช้วิธีการชั่งนะคะ ใส่ไข่ไก่เบอร์ 0 2 ฟองค่ะ ใส่น้ำตาลทราย 100 กรัม น้ำตาลทรายแดง 50 กรัม ถ้าชอบหวานนี้ก็เพิ่มน้ำตาลเพิ่มขึ้นอีกได้นะคะ น้ำมันรำข้าว 100 กรัม เนยจืดที่ละลายแล้วอีก 100 กรัม ใส่เนยเนี่ยนะคะก็จะทำให้หอมแล้วก็ฟูมากขึ้นนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 100 กรัม จากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ก็จะเร็วขึ้นค่ะ เมื่อเราตีส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งกันค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 300 กรัมนะคะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา แล้วก็ผงฟูอีก 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ร่อนแป้งใส่ส่วนผสมที่เราปั่นไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใช้พลาสติกคลุมภาชนะนะคะ จากนั้นเราจะพักไว้ในตู้เย็นอีก1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ภาชนะอบกันค่ะ วันนี้ Rung Tips จะใช้ถาดหลุมส่วนหนึ่งนะคะ แล้วที่เหลือก็จะใส่ถาดแก้วค่ะ การใส่ถาดอบนี่เราก็จะต้องทาน้ำมันให้ทั่วถาดด้านในก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมเนี่ยติดถาดเวลาที่สุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำไปอบในเตาอบนะคะ ให้วอร์มเตาอบทิ้งไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสนะคะ โดยใช้เวลา 3 นาทีค่ะ จากนั้นเราจะลดความร้อนลงเหลือ 180 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาอีก 20 นาทีค่ะ รวมทั้งหมดก็เป็น 23 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 23 นาทีแล้วค่ะ เราก็นำออกมาจากเตาอบกันนะคะ วิธีการตรวจสอบว่าขนมสุกหรือยังนะคะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มค่ะ ถ้าไม่มีแป้งติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ในถาดหลุมนี้ก็ไม่มีติดแล้วนะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ แต่ในถาดแก้วนี่นะคะ ชิ้นก็จะใหญ่นะคะ แต่ในถาดแก้วเนี่ยชิ้นจะใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่ายังมีแป้งติดอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะนำไปอบต่อจนกว่าจะสุกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ